ครับวันนี้เราจะมาต่อค่าวแถมสักบาทเนี่ยนะครับมันเป็นค่าว4 บาทนะครับ เขาแต่งมา3 วันนะครับ ได้ค่าว บาทก้อม มา1 บาทแล้วนะครับมาค่าวบาทสลัดขึ้นและบาทสลัดลงนะฮะเป็นค่าว3 บาทแล้วนะครับ ทีนี้เราจะเขียนค่าวให้เหมือนค่าวที่เปิ้นเขียนทั่วไปก็คือ เอาบาทก้อมเนี่ยมาแปะแต่งต่อแถมบาทเดียวให้เป็น4 บาทนะครับมันก็ครบ4 บาทเป็นค่าว4 บาทนะที่เปิ้นเขียน จ้อยกันทั่วไปนะครับลองมาต่อเลยนะครับ เนี่ยนะครับเราก็เอาฉันทลักษณ์บาทก้อมนะครับเอามาต่อทั้งลุ่มนี่นะครับ เอามาต่อทั้งลุ่มนี่นะครับ จำละจิตใจภายในล้วงล่องจนหมดเสี่ยงลาคีนะครับ เราก็เอา ฉันทลักษณ์บาทก้อมมาต่อแถมเราก็แต่งต่อแถมบาทเดียวนะครับมันก็จ้อยได้เลยนะครับ เอาลองมาดูเลยนะครับ บาทก้อมก็คือวรรคแรก เปิ้นก็จะต้องลงเสียงตรีนะครับ เสียงจัตวาบาทที่2นะครับแต่ต้องมาสัมผัสลาคีนั่นนะสระอีตรงนี้นะครับ แต่เป็นเสียงจัตวานะครับ เอามาแต่งต่อแล้วนะครับ กำนะครับ กำเก่า กำ ถ้าเราเขียนแบบบาลีเราก็บ่ต้องใส่ไม้ซัดแล้วครับอย่างนี้ก็กำแล้วนะครับบ่ต้องใส่ไม้ซัดนะครับ ถ้าเราจะใส่มันก็จะเป็นออกแบบไทยนะกำไทยนะครับ กำทั่วไป เอากำบาลีมันเปิ้นมาใส่ไม้ซัดนะ ก็จะเขียนแบบไหนก็ได้นะครับ กำเก้า เก่านะครับ สัพพะ เขียนเป็นแบบบาลีนะครับบ่ต้อง เอาตัวปะมาซ้อนกันเนี่ยนะก็อ่านว่าสัพพะนะครับ แต่บางคนก็อ่านสัพพะมัน ก็แล้วแต่นะครับ ลงสระอีนะครับ มันต้อง เสียงจัตวาตัวนะครับ สัพพะ คละเคล้านะครับ คะเข้า มันจะคงจะอ่านเป็นกะกะเก้ามันไม่ได้นะครับมันก็เป็นคละเคล้านะครับมันมีหลายบริบทนะฮะตัวกะลอลิงเนี่ยนะครับ คละเคล้าหมองสี หมองสี มาเขียนเป๋นภาษาปริวรรตแบบตี้สองแล้วครับ กำ กัมมะนะครับ กำเก่า สัพพะ มันเป๋นบาลีอะ ตั๋วปะมันก็อ่านเป๋นพอ เป๋นสัพพะนะครับ บางคนก็อ่านสัปปะ มันก็ต๋ามสำเนียงท้องถิ่นมันก็บ่ว่ากั๋นนะครับ มันก็อ่านได้นะครับ คละเคล้านะครับ หมองสี คละเคล้าหมองสี เป๋นปริวรรตแบบตี้สามแล้วครับ กำนะครับ อย่างอี้มันอ่านสำเนียงไทยแล้วนะครับ อ่านกำเป๋นภาษาไทยแล้ว อันบนนี้เปิ้นอ่านก๋ำได้นะครับ อันนี้มันอ่านกำนะครับ เฮาใส่ไม้จัตวาไปหื้อมันเป๋นก๋ำครับ กำเก่า สัพพะ สัพพะ คละเคล้า หมองสี คละเคล้าหมองสี คืออ่านจากคละเคล้าหมองสี มันออกไปตางไทยนะครับ คละเคล้านะ มันก็ ความจริงมัน เมืองเนี่ยมันมีลอก้ำนะครับ คละเคล้าหมองสี อย่างนี้ก็ได้นะครับ ยอมฮับโดยดี ยอมนะครับ ยอมฮับ ฮับโดย โดยอย่างอี้นะครับ มัน ไม้โก๋เนี่ย ถ้ามันมีตั๋วสะกดอย่างอี้นะครับ มันต้องมีไม้โก๋งใส่แถมอันนะครับ เพราะว่าอัน มันจะอ่านโดยบ่ได้เนี่ย มันอ่านโดยะ มันจะอ่านเป๋นละกำนะครับ กำภาษากำเมืองเนี่ย มันอ่านจะเป๋น ก็คงจะอ่านเป๋นโดยะ โดยะนะครับ มันโดยบ่ได้นะครับ มันโดยบ่ได้ มัน ถ้าเอาตั๋วไม้โก๋งใส่นี่มันแสดงว่ามัน อ๋อ ตั๋วนี้มันต้องสะกดแล้วครับ สะกดเป๋นโดย มันเป๋นอย่างนี้นะครับ ภาษาพื้น ภาษาล้านนามันอย่างนี้นะครับ พิเศษ โดยดีนะครับ โดยดี ยอมฮับโดยดี ยอม ฮับ ฟังนะ เสียงฮับ ฮับ ฮับ โดยดีนะครับ กำนี้บ่ต้องสัมผัสก็ได้นะครับ ระหว่างวรรคตี้ 3 กับวรรคตี้ 4 เนี่ยนะครับ แต่ถ้าสัมผัสได้ก็ดีนะครับ บ่มีนะครับ กำนี้ว่าอ่านบ่มีนะครับ แต่โบราณเปิ้นเอาผสมกั๋นนะครับ ผสมกั๋นเปิ้นก็ตัดไม้ก๋อออกบนนะครับ ตัดเอาเหลือไม้กี่อย่างเดียวนะครับ แล้วเอาตั๋วมะนี่ไปไว้ตังลุ่มนะครับ เป๋นหางอย่างนี้นะครับ บ่มีนะครับ ข้ออ้างนะครับ ข้ออ้าง บ่มีข้ออ้าง มาเป๋นปริวรรตแบบตี้สองแล้วครับ บ่มี ข้ออ้าง ปริวรรตแบบตี้สามแล้วครับ บ่มี ข้อเสียงโทพิเศษนะครับ ใส่จุดไปต๋ามฉบับ แบบฉบับของผมนะครับ ข้อนะครับ อ้างโทพิเศษนะครับ มันจะได้อ้างตวยเบิ้ลตังบนปู้นนะครับ ลองเอาไปต่อแล้วครับ ได้ 4 บาทละ ได้4 บาทแล้วนะครับ ได้4 บาทก็ กำเก้าสัพพะ คะเคล้า หม่องสียอมฮับโดยดีบ่มีข้ออ้างนะครับ ถ้าจะจ้อยก็ ซ้ำแถมกำนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ลอยกลมป่อยเคาะ สะเดาะดวงจู แงนผ่อตวยดู มุ่งลงดงขึ้น กิเลสหนา ฮักษาบุญตื้น จะฟั่งไปอื่นเหิดฮ้อง จำละจิตใจ๋ภายในลวงลอง จ๋นหมดเสี้ยงราคี กำเก่าสัพพะ คละเคล้าหมองสี ยอมฮับโดยดี บ่มีข้ออ้าง บ่มีข้ออ้าง ครับ วันพูกเฮาจะต่อแถมบาท หื้อมันเป๋น 5 บาทนะครับ